ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันที่ 30 กรกฎาคมซึ่งตรงกับวันอังคาร แรม 10 ค่ำเดือน 8 ปีมะโรง ยามที่ดี ยามที่เป็นมงคลสำหรับวันนี้ก็ 8:25 น.ถึง 10:48 น.สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงดวงรายวันกันว่าจะเป็นอย่างไรในแต่ละวันนั้น การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล คำโบราณท่านก็กล่าวเอาไว้ว่าการที่เราจะออกจาก เคหสถานอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยาม ก่อนที่เราจะออกไปนั่นถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีก็จะเป็นอัปมงคลกับตัวของเรา เราจะทำอะไรก็จะไม่มีโชคมีลาภสำหรับในวันที่เราออกไปในวันไม่ดี ถ้าเราออกไปในวันที่ดีเราก็จะมีโชคมีลาภ เรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์กันบ้างสำหรับในวันนี้ท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟัน ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับตัวของท่านในวันนี้ เรามาดูในด้านของสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีแดงกับสีชมพูจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์และเป็นสีที่ดีมีอำนาจมีวาสนากับตัวของท่านในวันนี้เรามาดูในเรื่องของการงานวันนี้การงานที่ท่านทำนั้นจะมีความสำเร็จดีไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานอะไรก็แล้วแต่จะมีความสำเร็จและจะมีคนคอยช่วยเหลือท่านและมีคนคอยให้กำลังใจท่านอีกต่างหากในวันนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินการเงินในวันนี้ท่านจะมีรายรับในช่วงของตอนเช้าๆแต่พอถึงตอนเย็นๆท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงนี้ในเรื่องโชคลาภนั้นก็พอมีบ้างแต่ก็ยังไม่มากนัก ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นสิริมงคลกับตัวของท่านในวันนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลสีที่ประจำตัวของท่านเกิดวันจันทร์ในวันนี้ สีที่ดีนั่นก็คือสีขาวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์และมีอำนาจมีวาสนาในตัวของท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะทำงานเหนื่อยหน่อยเพราะว่าจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆจะมีงานจุกงานจิกงานหนักงานเบาจะทำให้ท่านนั้นต้องคิดมากบางทีบางครั้งท่านอาจจะเกิดการเครียดขึ้นมาก็ได้แต่งานที่ท่านทำนั้นก็เป็นผลสำเร็จทั้งนั้นบางทีบางสิ่งบางอย่าง ทำแล้วอาจจะมีชื่อเสียงโด่งดังก็เป็นไปได้ ในเรื่องของการเงินในวันนี้ท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้การเงินของท่านในช่วงตอนเช้าๆท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างอาจจะต้องจ่ายโน่นจ่ายนี่ของใช้จำเป็นในครอบครัวของท่านท่านอาจจะต้องไปซื้อไปจ่ายเอามาเพราะฉะนั้นจะมีรายจ่ายในช่วงนี้ แต่พอถึงตอนเย็นๆท่านจะมีรายรับกลับเข้ามาหาตัวท่านในช่วงนี้เรามาดูในเรื่องของการงานการงานท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ ท่านจะทำอะไรให้ท่านพิถีพิถันระวังอาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้แต่หากว่าท่านทำงาน เกี่ยวกับการเสี่ยงหรือว่าทำอยู่กับเครื่องจักรเครื่องยนต์อันนี้ท่านระวังให้ดีอาจจะมีการพลาดพลั้งจะทำให้ท่านเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ ในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการเงินในช่วงนี้ก็ถือว่าดี ท่านจะมีรายรับและก็จะมีรายจ่ายหมุนเวียนกันไปแต่รายรับท่านจะมากกว่ารายจ่าย สำหรับในเรื่องโชคลาภในวันนี้ไงท่านลองเสี่ยงโชคดูอาจจะมีบ้างก็ไม่มากเท่าไรนักก็ถือว่าดวงของท่านยังพอได้อยู่ในช่วงนี้ต่อมา เรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควัน ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันตก อาจจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่าน ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านนั้นให้มีความสุข ในช่วงนี้ ในเรื่องของการงานท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ในวันนี้การงานของท่านนั้นก็ถือว่าราบรื่นดี จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆแต่หากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับงานส่วนตัวของท่านก็จะเหน็ดเหนื่อยหน่อยจะมีงานหนักและก็งานเบาเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงิน การเงินในช่วงนี้ก็ถือว่าดีท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่าย ในช่วงของตอนบ่ายๆจะมีรายจ่ายอยู่บ้างแต่พอถึงตอนหัวค่ำตอนเช้ามืด หรือว่าตอนหัวค่ำตอนกลางคืนไอ้ช่วงนี้อาจจะมีเงินเข้ามาหาท่านโดยที่ท่านไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในเรื่อง ของตอนเช้าท่านตื่นนอนตอนเช้า ถ้าหากว่าท่านจะล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นสิริมงคลกับตัวของท่าน ในวันนี้ในเรื่องสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีครีมจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้การงานของท่าน งานของท่านนั้นจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆวันนี้ท่านจะ เหน็ดเหนื่อยกับการทำงานเพราะว่างานจุกงานจิกจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆแต่ก็ไม่เป็นไรงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นจะมีความสำเร็จอยู่เสมอ ในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ในช่วงของตอนบ่ายๆอาจจะมีคนมาขอหยิบขอยืม ขอยืมเงินของท่านอาจจะต้อง ใช้ความคิดหนักในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านตัดสินใจเอาเองถ้าหากว่าให้ไปบางทีบางครั้งก็ได้บางทีบางครั้งก็ไม่ได้คืนก็ให้ท่านทำใจไว้คนที่มาเขายิ้มก็ไม่ใช่ใครคือเพื่อนฝูงของเรานั่นเอง ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจะมีเงินเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในเรื่องของโชคลาภในช่วงนี้ก็จะมีบ้างก็เล็กๆน้อยๆยังไม่เป็นลาภก้อนใหญ่ ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคก็ลองดูได้แต่ก็อย่าให้มากนัก รอให้โชคดีเสียก่อน ก่อนที่เราจะลงทุนอะไรลงไปในช่วงนั้น ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืน ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟัน ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลก็คือสีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้ในเรื่องของการงาน เรามาดูในด้านของการงานกันบ้าง การงานของท่านวันนี้จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานหนักงานเบา งานเล็กงานใหญ่แต่ก็ดีท่านก็ทำได้จนครบ เรียกว่าทำไปแล้วก็มีชื่อเสียงอีกต่างหากในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการเงินนั้นก็จะมี รายจ่ายในช่วงของตอนสายๆจะมีรายจ่ายอยู่บ้างแต่พอถึงตอนเย็นๆท่านจะมีรายรับเข้ามาเหมือนเดิมท่านจะได้จับเงินก้อนในของวันนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีกันทุกคน สำหรับโชคลาภในช่วงนี้ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั้นก็ยังไม่มีเท่าไหร่นักหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไงท่านระวังอย่าให้มากนัก สำหรับในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสกันบ้าง ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสในวันนี้สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีครีม จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์และมีอำนาจมีวาสนาในตัวของท่าน ในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ก็รู้สึกว่าท่านจะทำงานได้สะดุดไม่ค่อยราบรื่นเท่าไรบางทีบางครั้งทำแล้วก็นึกการเบื่อหน่ายอยากจะย้ายงานทำมั่งอะไรบ้างในช่วงนี้เรียกว่าท่านไม่ค่อยสู้ซะแล้วในเรื่องการงานในวันนี้ใจท่านท้อท่านทำอะไรก็รู้สึกว่าท้อเบื่อหน่ายก็ขอให้ท่านตั้งใจทำต่อๆไปแล้วต่อไปจะดีเอง สำหรับในเรื่องของการเงินวันนี้ท่านอาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับจึงทำให้ตัวท่านนั้นคิดมาก และมีความวุ่นวายเกิดขึ้นในเรื่องของโชคลาภในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็พอจะมีบ้างในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านลองดูได้ ในด้านของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นเอกลักษณ์และมีอำนาจมีวาสนาอีกต่างหาก ในเรื่องของการงานวันนี้ก็รู้สึกว่าดีจะทำอะไรจะมีคนคอยสนับสนุนและคอยช่วยเหลือกับตัวของท่านในวันนี้ ในเรื่องของการเงิน การทองในวันนี้อาจจะมีคนเข้ามาขอหยิบขอยืมก็เป็นไปได้ในช่วงของตอนบ่ายๆถ้าหากว่าท่าน มีเงินมีทองให้ท่านระวังเขาไว้ในช่วงนี้ สำหรับในเรื่องของการเงินท่านจะมีรายรับอีกอย่างหนึ่งก็คือในช่วงของตอนเย็นๆจะมีรายรับเข้ามาหาตัวท่านอีกในช่วงนี้ในเรื่องโชคลาภอีกเช่นเดียวกันโชคลาภก็พอมีบ้างแต่หากว่าท่านจะเสี่ยงโชค ก็ลองดูได้ในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ในเรื่องของ ตอนเช้าตื่นนอนขึ้นมาตอนเช้าท่านจะล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านสำหรับสีที่เป็นมงคลสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลจะเป็นสีที่มีเอกลักษณ์มีอำนาจมีวาสนาในตัวของท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านต้องระวัง ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับงานเสี่ยงงานสูงหรือว่างานทำอยู่กับเครื่องจักรเครื่องยนต์อันนี้ให้ท่านระวังอาจจะเกิดอุบัติเหตุพลาดพลั้งลงมาได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังกันไว้ให้ดี สำหรับในเรื่องของเงินทองในวันนี้เงินทองจะมีเงินเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านเคยรอคอยก็จะได้มาในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของโชคลาภโชคลาภในวันนี้ก็จะมีบ้างแต่ก็ไม่มากเท่าไรนักก็ให้ท่านลองเสี่ยงโชคดูก็ได้ถ้าหากว่าท่านจะซื้อลอตเตอรี่ก็ให้ซื้อกับผู้ชายจะเป็นการที่เรียกว่าดวงของท่านจะสมพงกันจะทำให้โชคลาภเกิดขึ้นกับตัวของท่านได้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่ท่านเข้ามารับฟังคลิปรายวันของเราจนจบก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีนึกคิดสิ่งไรท่านได้ดังสมความมุ่งมา่ปรารถนา ทุกสิ่งทุกอย่างจงมีความสุขด้วยเทอญสาธุ